สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีหลวงราชเสน่หาและหนุมานออกศึกกับพระนครนะคะเพื่อนๆเป็นบอนสีที่มีหัวนำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะคะจะหัวใหญ่มากซึ่งเมื่อก่อนพี่ภรณ์ซื้อหลวงราชเสน่หามาตั้งแต่ต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะจะมีราคาที่สูงมาก อยากให้ดูนะคะ ก่อนนี้พี่ภรณ์ซื้อมาเมื่อก่อนนะเกือบหมื่นนะทุกคนค่ะเลี้ยงเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย พี่ภรณ์กะว่าจะเอามาทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อนๆค่ะไม่ได้ทำพี่ภรณ์ก็เลยเลี้ยงไว้ค่ะ อันนี้พี่ภรณ์เลี้ยงในตู้เขาก็เลยสวยสีสันเขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยที่พี่ภรณ์เลี้ยงเกือบปีเนาะ แล้วทีนี้พี่ภรณ์จะให้ดูบอนสี หลวงราชเสน่หาที่พี่ภรณ์เอามาจาก เพื่อนพี่ภรณ์เอามาจากอินโดนีเซียนะค่ะเป็นบอนที่นำเข้าจากอินโดนีเซียเขามีหัวพี่ภรณ์ก็เลยรับมา เผื่อเพื่อนๆอยากไปฝึกทำจำนวนหัดผ่านะทุกคนค่ะเป็นราคาที่เป็นมูลค่าที่ถูกมากๆเนาะถ้าใครสนใจก็ทักพี่ภรณ์ทางไลน์นะคะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้าหรือไม่ก็เพจยายภรณ์ชาแนลนะคะยายภรณ์จะให้ดู เนี่ยอย่างหนุมานออกศึกนะทุกคนเนี่ย ใบใหญ่ ลายสวย ก็แบบนี้พี่ภรณ์ก็เคยซื้อมาหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะทุกคนไม่ได้หัวเลยพี่ภรณ์ก็ทำคลิปไปว่าจะมาทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ดูหัวเขานะคะทุกคนค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ เพราะมันไม่มีหัว แล้วทีนี้เห็นเพื่อนนำเข้ามาจากอินโดพี่ภรณ์ก็เลยกะว่า เอามาแบ่งปันเพื่อนๆถ้าคนไหนสนใจอยากเอาไปหัดผ่านะเพื่อนๆเหมาะสำหรับคนที่จะทำจำนวนนะคะอันนี้คือหลวงราชเสน่ห์โอ้ไม่ใช่ใช่อันนี้คือหนุมานออกศึกนะทุกคนค่ะ เนี่ย คือเราจะเน้นหัวนะทุกคน เราจะเน้นหัวนะมีแต่หัวใหญ่ๆพี่ภรณ์ก็จะแบ่งปันตามขนาดของหัวนะคะ เนี่ยอย่าง อย่างหัวนี้ หัวใหญ่มาก เขี้ยวเยอะ เขี้ยวเต็มหัวเลยนะทุกคนค่ะเขี้ยวเยอะเขี้ยวเต็มหัวเลย นี่คือหนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็จะมี หลวงราชเสน่หานะคะ สวยงามมากๆเลย จะต้นก้านใบแข็งแรง แล้วพี่ภรณ์ให้ดูหลวงราชเสน่หา นะคะ อ่าใบไป ดูทุกคน หัวใหญ่มาก นะคะ ดูใบเขานะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า เหมาะเหมาะสำหรับคนที่จะ ไปทำจำนวนนะคะ ไปทำจำนวนหรือเราจะเอาไปปลูกไว้ให้สวยงามก็ได้ คือเขาโตแล้วเขาแข็งแรงแล้วเราไปเลี้ยงก็ ก็สวยเลย นะคะถ้าใครชอบ เปิดใจสักหน่อยเราก็จะได้ของสวยๆงามๆดูนะทุกคนดูนะ หลวงราชเสน่หา ดูหัวเขานะคะทุกคน ดูหัวดูหัวดูเขี้ยว ค่ะ พี่ภรก็จะแบ่งปันตาม ตามขนาดของหัวนะทุกคนถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า นะคะ ดูใบเขาสวยงามมากก้านใบ สวยจริงๆนะคะ พี่ภรเอาเข้ามาแบ่งปันไปรอบหนึ่งเลยนะทุกคน แบ่งปันรอบหนึ่งก่อนปีใหม่ก่อนสองห้าหกสี่ และทีนี้มันหมดเพื่อนๆก็ต้องการพี่ภรก็เลยเอามาอีก ถ้าใครสนใจนะคะเนี่ย สวยงามมากๆเลย หลวงราชเสน่หานะคะ ดูหัว ที่ที่พี่ภรที่พี่ภรลองเอา ตัดใบออกตัดใบออกแล้วเอาไปเพาะไว้เนาะไม่ถึงสิบวันเขี้ยวขึ้นเต็มเลยนะทุกคน นี่ก็คือพระนครนะคะทุกคน พระนคร พี่ภรก็ เนี่ยเป็นเป็นพระนครเข้ามาจากอินโดนีเซียแต่ก็เหมือนของไทยละเป๊ะเลยนะคะ ก็มีหัว ถ้าใครสนใจนะคะพระนครนี้เขาหัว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 เขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคน ค่ะหัวเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ มี มีพระนครมีหลวงราชเสน่หานะคะ มีพระนครมีหลวงราชเสน่หาแล้วก็มีหนุมานออกศึกนะทุกคนถ้าใครสนใจอย่าลืม ทักไลน์พี่ภรหรือเพจพี่ภรนะคะค่ะทักไลน์พี่ภรหรือเพจยายภรชาแนลนะคะค่ะ หัวใหญ่ๆค่ะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปทำจำนวนนะทุกคนค่ะเหมาะที่จะเอาไปทำจำนวนฝึกผ่าดีกว่าเราไปผ่าเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กสาวน้อยปะแป้งอันนี้เราผ่าให้ได้จำนวนเลยอย่างน้อยๆเราก็ขายได้ต้นละสามร้อยสี่ร้อยอยู่แล้วนะทุกคน ค่ะถ้าใครสนใจทักพี่ภรนะคะทางทางไลน์เนาะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้านะคะหรือไม่ก็เพจยายภรชาแนลนะทุกคน เนี่ย หรือเราจะเอาไปเลี้ยงไว้อย่างนี้ถ้าเราไม่ผ่าก็จะได้เนี่ย ก็จะได้ความสวยงาม หลวงราชเสน่หานี้เป็นเทวดาประจำเสาเรือนนะทุกคนค่ะเป็นตับเทวดาประจำเสาเรือนก็จะมีหลวงราชเสน่หา ไกรทองประเสริฐค่ะ แล้วก็สีเบญจรงค์เรืองราหุลนารายณ์เรืองภพอะไรพวกนี้นะคะ เพชรเพชรพันล้านค่ะก็อยู่ในตับเทวดาเสาเรือนนะทุกคนค่ะถ้าใครยังไม่มีนะคะจะเอาไป ผ่าผ่าทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆก็ได้หรือเราจะเอาไปปลูกไว้เชยชมสวยงามอย่างนี้แบบพี่ภรนะคะค่ะแล้วก็จะมีหนุมานออกศึกนี้ก็อยู่ในตับรามเกียรติ์นะทุกคนตามที่จริงเป็นบอนที่หายากนะถ้าไม่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนี้จะไม่มีเลยนะคะหนุมานออกศึกนี้จะเป็น บอนที่ที่เป็นที่ต้องการเป็นบอนที่หายากอยู่นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะและถ้าใครอยากแบ่งปันบอนสี หลวงราชเสน่หาและหนุมานออกศึก กับพระนครนะทุกคนค่ะกับพระนครเอาไปทำจำนวนเหมาะที่จะทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆหรือจะปลูกไว้สวยงามแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะขอให้ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะคะค่ะสิ่งที่มากกว่าเงินสิ่งที่ได้มากกว่าเงินก็คือความสุขที่ได้สิ่งที่สวยกว่าบอนก็คือใจนะคะขอให้จิตใจร่าเริงเบิกบานแจ่มใสนะคะสวัสดีค่ะ